โอเค ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่นตัวของ SAM Number 61 นะครับในส่วนตัว Mirage Master Difficulty นะครับผม โดยที่เราก็จะเอาตัวของนารูโตะร่างฉลอง 20 ปีไป ซึ่งก็มันจะเป็นประเด็นในส่วนตรงที่ว่าตัวของนารูโตะเนี่ยมันค่อนข้างโดนหั่น damage จาก skill ค่อนข้างเยอะนะครับผม มันเลยทำให้ตัวของ damage ulti เนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าที่ควรนะในเรื่องของการตีบอส ก็จริงอยู่นะครับ มันไม่ใช่ตัวของโบนัสหลักของแซมนะครับผม แต่มันก็ควรที่จะมี damage เยอะในระดับหนึ่งใช่ไหมที่จะเล่นได้นะครับผม แต่ก็มาดูกันทีนี้นะครับก็จะ test 2รอบด้วยกันรอบแรกคือการอัด ATK เยอะแบบสูงสุดนะครับ ก็คืออัด ATK เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ กับ 2 คือ ATK ยืนพื้น 50,000 นะครับ โดยที่จะเป็น ATK พื้นฐานที่ส่วนใหญ่แล้วผู้เล่นปกติจะทำได้นะครับ โดยทั่วไปเลยนะครับ คือ ATK ขั้นต่ำคือประมาณ 50,000 นะครับ เริ่มต้น นั่นคือแบบสาย DPS ของผู้เล่นสายฟรีที่สามารถทำได้ทุกคนนะครับผม ไม่ว่าจะใส่อุปกรณ์อะไรก็ตาม แล้วก็ทีนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนตัว ulti เวล14 นะครับ ไม่ได้ถึงกับเวล15 นะครับผม damage จะไม่ได้ถึงกับสุดจนถึง 15 มันเลยจะขาดไปอยู่ประมาณ 30,000 นะครับผม เอ้ยประมาณ power ตัวคูณขาดไป 3,000 นะครับ ขายไปนิดนึง แต่ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่นะครับผม ปกติดี ทีนี้นะครับผมก็มาดูกันว่า ulti เวล14 นะกับ ATK 50,000 นะครับผม เจอกับ Boss Master นะครับ มันจะเข้าสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป test กันรอบ 2 ต่ออีกทีนึงโอเค มานะครับผมก็จะเป็นตัวของโตะฉลอง 20 ปีนะครับผม ก็ตัวของโดยรวมนะครับ ก็การ์ดเติมค่อนข้างเยอะเลย <laughs> แต่ว่าอย่าไปใส่ใจนะครับผม ATK บวกโบนัสแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ 80,000 นะครับผม เท่ากับว่ามันเพิ่มมาอยู่ที่ 3,500 นะครับ 3,500 นะครับ ATK บวกขึ้นมา 3,500 ซึ่งก็ถือว่าครึ่งหนึ่งของตัวบอร์ดนะครับของนารูโตะบวกกับตัวของพื้นฐาน บวกกับตัวคูณของมันก็จะได้มาประมาณนี้ โอเค มาทีนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยคือลูกกิล test มานะครับในรูปแบบของตัว ulti เวล8แล้วก็ ATK 50,000ครับผมเข้าเบามาก ทีนี้นะครับเป็นผมบ้างก็จะอัด buff ทั้งหมดเลยนะครับผมแบบใส่ทุกตัวนะ buff ประจำตัว buff เพิ่ม damage buff critical นะครับผมแล้วก็ ulti โอเค โดยรวมหายไป 22 ล้านนะครับผม โอเคนะ ulti เวล 14 ATK 50,000 เนี่ยหายไป 22 ล้าน ถ้าบวกตัวคูณไป 3,500 กับเปอร์เซ็นต์ cri อีก 5 นะครับผม ผมคิดว่าโดยเฉลี่ยแล้ว ulti เวล 15 กับ ATK 50,000 เนี่ย ตัวของโตะน่าจะทำ damage ได้อยู่ที่ประมาณ 25-27 ล้านนะครับผม โดยประมาณนะครับผม นั่นก็คือถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ ulti ว่า 15 และ ATK 50,000 ซึ่งก็คือในกรณีของแบบสายฟรี แต่ว่าสามารถทำ ulti เวลสูงได้นะครับผม โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค มาทีนี้เกรดแดงใกล้เต็มแล้วนะ อ้าว ไม่ใช่ดิ เราเกรดเต็มไปแล้วเนาะนะครับในรอบแรก แต่ว่าเกรดเต็มก็ได้อยู่ที่ 22 ล้านใช่ไหมสำหรับตัวของผม ถ้าเกิดว่า เป็นสำหรับ ulti ว่า 15 ก็คงจะ27 ล้านอย่างที่คาดการณ์นะครับผม โดยคิดว่า โอเค เลือด 116 ล้าน ก็หายไป 15 ล้านนะครับผม แปลว่า skill เรานี้ก็แรงระดับหนึ่งเหมือนกันนะ 80 ล้าน โอเค เหลือ หายไปถึง 23 ล้านนะครับผม โอ้ ถือว่าโอเคอยู่ ก็โดยเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20-24 นี่แหละเนาะ ตัวคูณอีกประมาณ 3,000 เนี่ย น่าจะได้อยู่ที่ 27 ล้านตามที่คาดการณ์แหละ น่าจะอยู่ที่เกณฑ์ประมาณนี้โดยพื้นฐานแล้วเนาะ โอเค งั้นก็ถือว่าการคาดการณ์ถือว่า ถูกต้องนะครับผม และคำถามคือ คิดว่าจบได้ไหมเอ่ย <laughs> โอ้ชิตเดี๋ยวนะ ไม่ โอ้ผมพลาดครับผมคือโดนตัด buff <laughs> แล้วก็ไม่มี buff ประจำตัวตอนกด ulti นะครับมันก็เลยเอ้ยหรือเราได้จาก buff 4ดาวน่าจะได้จาก buff 4ดาวแต่ buff ATK มันไม่เยอะเท่าตัว limit เนาะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวปิด damage อีกรอบนึงคงไม่ต้องหรอกนะครับผมก็ถือว่าได้มา2ล้านแล้วก็อีกทีนึงก็คือ5ล้านโอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะไป test แบบที่2กันทีนี้มาเป็นในส่วนตัวรอบที่2นะครับรอบนี้ผมจะอัดทุกอย่างสุดนะครับผมก็โดยตั้งเป็น ATK สูงสุดนะครับผมฟึบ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  แล้วก็เอา8ชิ้นที่ ATK เยอะที่สุดนะครับใส่ไปเลยจะได้อยู่ที่ 73,000นะครับก็เนื่องจากว่าแน่นอนโตะไม่ใช่ตัวละคร สายสีฟ้ากับแดงและม่วงนะครับผม ATK จากบอร์ดจะน้อยกว่าประมาณ 2,500 นะครับผมถ้าเกิดเป็นตัวม่วงกับตัวฟ้าและก็แดง3ตัวเนี่ยมันจะได้เพิ่มมาอีกประมาณ 2,500 จะกลายเป็นประมาณ 98,000 นะครับผมโดยประมาณก็ตามนั้น โอเคทีนี้นะครับผมก็ยังมีในส่วนตรงนี้อีกนะคือ link board ผมก็ยังอัพไม่สุดนะครับตรงนี้จะมีอยู่อีก 2,000 แล้วก็ตัวของ passive จะได้อีก 7,000 นะถ้าเกิดได้ตรงนี้อีก 9,000 เนี่ยผมจะมีเฉลี่ยประมาณอยู่ที่ 82,000 นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร 70,000 กับ ไอ ulti เวล14นะครับมาดูกันว่าตัวของโตจะสามารถจบแซมในรอบเดียวหรือว่าจะทำตัวของ damage ได้มากกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนละกันนะครับ แวะดูนิดนึงนะครับผม power อยู่ที่ 2,658,737 นะครับผมแล้วก็ตัวของโดยรวมนะครับผมก็ประมาณนี้ ATK รวมนะครับจากตอนแรกอยู่ที่ 80,000 ตอนนี้เพิ่มมาอีก 3,000 นะครับกลายเป็นอยู่ที่ ATK 110,000 นะครับ178 นะครับผมก็นี่คือ ATK ที่เราจะมาจัดกับบอสตัวที่2นะครับผมโอเค
一丁やるぜ。
มานะครับก็ตามปกตินะครับใส่ buff ก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าโดนตัด buff ล่ะ ปึ๊บโอเคมันยังอยู่ในเอ้ยโดนตัดหายเหรอ นะผมต้องใส่ buff ใหม่ โอ้โห อ่ะไปเลยนะครับผมเกรดแดงเต็ม จากโอเค30 ล้านนะครับผมเฉลี่ยประมาณ29 ล้าน5แสนนะครับเพราะว่าผมตีไปประมาณ5 แสนใช่ไหมแต่ก็ตีไป30ละกันนะครับผมก็จากการเก็บเกรดแดงเต็มนะครับรวมถึงยัด ATK มาเพิ่มแล้วนะครับผมโดยรวมแล้วโตะทำ damage ได้ที่30 ล้านนะครับแบบที่โอเคทีนี้เกรดไม่เต็มบ้างนะครับผมแต่มี buff นะ จาก 35 ล้านนะครับ ก็เหลืออยู่ที่36 ล้านนะครับ เหลืออยู่ที่ 19 ล้านนะครับ แปลว่าหายไปอยู่ที่ประมาณ 17 ล้านโดยประมาณนะ เนาะน่าจะถูกต้องนะครับผม โอเค ก็แปลว่าถ้าเกิดว่า ATK นะครับผมเพิ่มขึ้นมาเป็น 72,000 พร้อมกับตัวของ ulti เกรดไม่เต็ม จะอยู่ที่ประมาณ 16-17 ล้านโดยเฉลี่ย อาจจะถึงสุดคือ 18 ถ้าเกิดบวก cri นะ แต่ถ้าเกิดว่าเกรดเต็มครับ ก็จะเพิ่มเป็น 30-31 ล้านโดยประมาณ ถ้าเกิดบวก cri นิดนึงก็อาจจะแตะถึง 32 ล้านนะครับผม ก็ประมาณนั้น นี่ก็คือค่า damage โดยรวมของตัวละครนารูโตะนะครับผมสำหรับในเซตที่อัดได้ในตอนนี้นะ โอเค เมื่อกี้นี้ 98 ล้านเหลืออยู่ที่ 65 ล้าน แปลว่าหายไป 33 ล้านนะครับผม ก็แปลว่าติด cri ก็ถือว่าเราถูกต้องนะครับผม ก็คือมันจะอยู่ที่ 30 แหละขั้นต่ำนะครับผม แล้วก็ได้อยู่ที่ประมาณถึง 31 กับ 32 ถ้าเกิดบวกเยอะขึ้นนิดนึง ติด cri เนี่ยสูงสุดคือประมาณ 32 ถึง 33 นะครับผม เลขมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยครับ ไม่มากไม่น้อยกว่านี้แล้วล่ะนะครับผม ก็ถือว่าโอเค แล้วก็คิดว่าน่าจะจบได้ในรอบเดียวนะครับ ถ้าเกิด ulti รอบละ 30 ล้านยืนพื้นนะครับผม จากการเก็บเกรดแดงเต็มนะครับผม ผมจะเก็บเต็ม 2 รอบนะครับผม แล้วก็รอบหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 30 ล้านโดยเฉลี่ยนะครับผม แล้วก็อีกรอบหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 15 ล้าน แปลว่าก็จะจบบอสตัวนี้ได้ในรอบเดียวนั่นเองนะครับ โอเค แล้วผมก็ต้องรีบอัด buff ก่อนนะครับ เพราะ ulti มาแล้ว โอเคนะครับ ก็ภาวนาว่า ulti จะทำ damage ถึง 16 ล้านนะครับผม โอเค ไม่ถึงนะครับ ได้ไป 14 อันนี้ผมซวยแล้วนะครับ ผมซวยแล้ว สรุปไม่ทัน <laughs> โอเคนะครับ ก็ผมพลาด ผมน่าจะรอให้เกรดแดงเต็ม แล้วก็ ulti ไปเลย อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ก็สรุปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นนารูโตะนะครับ ในแบบที่ATK น้อยกว่า 2,000 นะครับผม น้อยกว่านี้ 2,000 เอ้ย น้อยกว่านี้ 20,000 เนาะ ตอนแรกเรา test อยู่ที่ 53,000 นะครับผม หายไปประมาณ 20,000 นิดๆนะครับผม ก็โตะมันจะทำ damage อยู่ที่ประมาณ 156 ล้านนะครับ 156 ล้าน แล้วก็จะเหลือประมาณ 10 ล้านโดยเฉลี่ยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพิ่มมาอีก 20,000 นะครับ โตก็จะทำได้ 165 ล้านนะครับผม165 ล้านกับอีก 200,000 นะครับผม แล้วก็ประมาณ 164 ล้านสิเนาะ164 ล้าน2แสนนะครับผม แล้วจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 2 ล้าน ถ้าเกิดผมเก็บเกียร์แดงเต็มและผมกด ulti นะครับผมคิดว่าน่าจะจบในรอบเดียวได้นะครับผม แต่ว่าอย่างน้อยก็คือถ้าเกิดว่าผมทำบอร์ดสุดนะครับผมในส่วนของตัวบอร์ด part ที่ 3 นะครับผมก็สามารถจบในรอบเดียวได้ แล้วก็จะเร่งเวลาไวขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าผมทำบอร์ด 4 ได้นะ เพราะฉะนั้นติดอย่างเดียวคือผมต้องหากุญแจนารูโตะอีกทั้งหมด 15 ดอกนะครับในการปลดบอร์ด 3 ให้สุด เพราะบอร์ด 4 นะครับ ATK 7000 มันใช้กุญแจธรรมดาปลดได้นะครับ เหรียญเรามีซื้อหินจิตไฟได้ นี่ก็คือโดยรวมของการ test damage นารูโตะ ulti เวล 14 นะครับผมทั้งในรูปแบบของตัว ATK ยืนพื้นของผู้เล่นทั่วไปทุกคนที่สามารถทำได้นะครับผมกับตัวของผมที่อัดสูงสุดคือ 70,000 นะครับผมนั่นก็คือโดยรวมแล้ว แต่ที่จริงผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันอาจจะมีมากกว่านี้นิดนึง เพราะว่าตัวการ์ดที่ผมใส่มันเป็นการ์ดเติมนะครับ แล้วการ์ดบางใบมันมีบวก ATK นะครับ ผมคิดว่า ATK ที่ออกมาในวันนี้นะที่ผมโชว์ให้คุณผู้ชมดูอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับผม มันอาจจะมีมากกว่านั้นประมาณ 6,000 โดยประมาณ การ์ดที่ผมใส่เนี่ยมันจะมีการ์ดอยู่ประมาณ 2 ใบ 3 ใบที่มันจะบวก power ulti ประมาณ 15% นะครับ กับมีบวก ATK 3,002 ใบนะครับ แล้วก็ตัวของโตะนะครับ อีกใบหนึ่งเป็นบวก boost gauge นะครับ 50% นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามี ATK ติดให้ไหม คิดว่ามันน่าจะมากกว่านี้โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะครับ ตีไว้ว่า 9,000 กับตัวของ power ulti อีก 30% นะครับผม ก็ถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชม test เนี่ย ผมคิดว่านะ ในแบบตัวของ ATK 50,000 คุณน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ120 ล้านนะครับ ulti เวล14 นะครับ น่าจะได้อยู่ที่ 120 ล้าน ถ้า ulti เวล15 เนี่ย ผมตีให้ประมาณสูงสุดคือ 130 ล้านนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าATK 70,000 นะครับ ulti เวล15 เนี่ย แล้วไม่ได้ใส่การ์ดไปผมนะผมคิดว่าคุณน่าจะทำได้อยู่ที่ประมาณ 150 ล้านนะครับ แต่ไม่น่าจบในรอบเดียวนะครับผม ก็คิดว่ามันน่าจะทรงอยู่ประมาณนั้น โอเค แต่ถ้าเกิดว่าจบในรอบเดียวได้ก็ถือว่ายินดีด้วยแล้วกันนะครับผม นี่ก็คือทั้งหมดของตัวนารูโตะร่างฉลอง 20 ปีในการตีบอส master นะครับผม ซึ่งก็เป็นอะไรที่นานแล้วที่เราไม่ได้มาตีบอส master แบบ test damage กันอย่างนี้นะครับผม เมื่อก่อนเราก็จะเป็น showcase อย่างเดียวใช่ป่ะนะครับ ตีรอบเดียวจบนะครับผม อะไรแบบนี้ ก็ถือว่าผมคิดว่าผมชอบอย่างนี้นะ มานั่ง test damage ให้เราเห็นได้เลยว่าใส่ของไม่ใส่ของแล้วก็รูปแบบการเล่นเป็นยังไงนะครับผม งั้นสำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าและ live stream ถัดไป See you bye เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย